สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวยคลิปนี้นะคะทั้งช่องเฮาจะพามาตามสูตรคำนวณนะคะของ เอฟ ซี เจดีเมืองชัยนาทงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆและก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทางช่องแน่เด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมาเนาะค่ะท่านผู้ชมเลขของ เอฟ ซี เจดีเมืองชัยนาทเฮาก็จะไม่เบิ่งก่อนนะคะงวดที่ผ่านมาเลขของเพิ่นบ่เฮ็ดให้แฟนช่องผิดหวังอีกแล้วเนาะค่ะเลขของหน้าเฮาเนาะค่ะที่เพิ่นจัดให้บนเนาะค่ะเน้นหลักร้อยนำเนาะค่ะมีหกมีเจ็ดมีแปดเนาะค่ะเลขมาทั้งสามตัวเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมเลขบนเนาะค่ะเลขที่ออกเนาะค่ะคือเจ็ดแปดสองเนาะค่ะเลขหลักร้อยกับมาเนาะค่ะหลักสิบกับมานะคะสำหรับ เอฟ ซี เจดีเมืองชัยนาทเท่านะคะถ้าจับคู่ใส่กันนะคะแตกเทิงบนเทิงล่างเลยนะคะสำหรับเลขเน้นที่หน้าเฮาวิ่งให้เน้นให้นะคะท่านผู้ชมกะแม่นสุดๆคือเก่านะคะสำหรับเลข เอฟ ซี เจดีเฮานะคะแต่ว่าเลขที่เพิ่นจัดให้เพิ่นมักตัวเดียวนะคะกะหลุดไปนะคะเลขติดเลขแลนเพิ่นนี่นะคะแม่นสุดๆนะคะท่านผู้ชมผู้ใดที่มีตัวเลขในดวงใจนะคะสามารถเอาเลขของหน้า เอฟ ซี เฮาไปใส่ได้เลยนะคะงวดนี้นะคะท่านผู้ชมได้เลิกดีแล้วนะคะเพราะว่างวดนี้เฮามาตามโค้งสุดท้ายเลยนะคะของ เอฟ ซี เจดีเมืองชัยนาทในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะงวดนี้หน้าเฮาเน้นให้จัดให้น้อยๆเน้นๆคักกว่าเก่าอีกนะท่านผู้ชมจะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดแบบใดให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของหน้าให้หน้าเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะโอเคค่ะนะเป็นไงบ้างคะทางนั้นฝนตกไหมคะนะ
ไม่ตกเลยร้อนโอ้โหละอุเลย
เหรอโอ้ยทำไมแปลกจังเลยทางนี้ตกหลายวันแล้วค่ะเหมือนพายุเข้าค่ะอากาศดีตอนนี้ทางนี้ตกหนักด้วยค่ะค่ะ
ร้อนมาก อืมเขาก็งวดนี้ที่เขาให้ตัววิ่งล่างตัวเดียวก็ให้ห้านะ
ต อ๋อค่ะนะโอ้เดี๋ยวงวดที่ผ่านมาของน้านี่แม่นจริงๆเลยนะคะที่ที่ให้มารอบแรกเนาะนะเนาะเลขบนเนาะ
อ่า
งวดนี้บนบนได้ตัวไหนคะนะบน
บนเนาะ
ค่ะ
บนมัน มันมีสามตัวห้าหกเจ็ดเนี่ยแต่เขาให้วิ่งเจ็ดบนนะ
ค่ะ อ๋อเขาเน้นไปที่เจ็ดใช่ไหมคะ
แต่มันจะมีห้าหกเจ็ดเนี่ย
ค่ะแล้วก็เน้นไปที่เจ็ดตัวเดียวนะนะ
เป็นเจ็ดตัวเดียว
ค่ะแล้วมีจับคู่ไหมคะนะของน้าชอบตัวไหนคะ
ถ้าล่างที่เขาให้มานะเขาจะมีห้าเก้า
อ๋อล่าง
แล้วก็ ห้าหนึ่ง
อ๋อค่ะ ห้าเก้า
แล้วก็ แล้วก็หนึ่งห้าเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย
ห้าเก้ากับห้าหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอะไรนะคะนะล่าง
จาก บนก็จะมีอะไรอ่ะ สามเจ็ด
บนมีสามเจ็ดค่ะ
สาม สามเจ็ดเจ็ดห้าอะไรเงี้ย
แล้วก็เจ็ดห้า แล้วถ้าชอบหก
ครับ
นะชอบสิตัวไหนคะถ้าหก
แต่แค่นี้ แค่นี้ไม่แขกมา
อ๋อค่ะให้อย่างละสองชุดใช่ไหมคะนะงวดนี้ นะไอ้ล่างล่างอะค่ะนะเน้นตัวไหนนะล่างอะ ขอโทษนะคะ
ห้าห้า
อ๋อล่างห้าตัวเดียวนะนะแล้วข้างบนนะคะนะ
ห้าตัวเดียว
ถ้าถ้าหกอะนะชอบใส่ตัวไหนหกเลขหกอะ
หา อะไรนะ
ถ้าเลขหกอะนะชอบใส่ตัวไหนข้างบนนะคะ
อ๋อ มันพอๆกันเลยห้ากับหกเจ็ดเนี่ย
ค่ะ
แต่รักเจ็ดมาก
อ๋อรักเจ็ดมากกว่าเพื่อนแล้วถ้าจับคู่มีจับคู่ไหมคะเลขหกอะคะนะ
มันจะมีเจ็ดห้าเจ็ดสาม
เจ็ดสามสามเจ็ดแล้วก็อะไรคะ สองชุดเหรอคะ
เจ็ดห้า
สองตัว
สองตัวแค่สองคู่แค่นี้
อ๋อจับคู่ให้แค่สองคู่เน้นๆนะคะนะ อ๋อค่ะ งวดนี้ก็ขอให้ได้ขอให้มาอีกค่ะนะเดี๋ยวไม่รบกวนแล้วนะคะขอบคุณนะมากๆนะคะขอให้มันๆค่ะงวดนี้ ค่ะท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลนะคะ ของ เอฟ ซี เจดี เมืองชัยนาทงวดวัน ที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะที่น่าจัดให้งวดนี้กันน้อยๆเน้นๆอีกคือเก่านะคะเลขข้างบนนะคะท่านผู้ชมเพิ่นจัดให้มาสามตัวนี่นะคะมีห้ามีหกแล้วก็มีเจ็ดนะคะ หน้าเฮาเน้นไปที่เลขเจ็ดเม็ดเดียวหางเดียวเนาะค่ะสำหรับเลขบนนะคะ แล้วก็เลขจับคู่หน้าเฮาเน้นให้แค่สองตัวนะคะสองจุดสองหาง คือสามเจ็ดกับเจ็ดห้าห้าเจ็ดตัวนี้นะคะซื้อเลขก็อย่าลืมไปแล้วก็กลับนำเนาะค่ะเพราะว่าตัวเลขก็เพิ่นก็จัดให้น้อยๆเน้นๆแล้วนะคะสำหรับเลขล่างนะคะหน้าเฮาเน้นไปที่เลขห้าตัวเดียวนะคะ เพิ่นจัดคู่ให้สองชุดสองหางนะคะคือห้าเก้ากับห้าหนึ่งนะคะท่านผู้ชมนี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของ เอฟ ซี เจ ดี เมืองชัยนาทงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะผู้ใดที่มักที่ชอบนะคะเป็นแฟน ของช่องแพรพารวยเฮาเป็นแฟนของ เอฟ ซี เมืองชัยนาทนะคะก็หยิบจับไปพิจารณาได้เลยนะคะสำหรับสูตรหวยรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะทั้งเบิดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางนะคะท่านผู้ชมตัวเลขทุกตัวมีเขาได้รู้ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สุดท้ายนะคะทั้งช่องก็ขออวยพร เอฟ ซี แฟนช่องเฮา ที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันมานิ่งปังๆกันสุขสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ